เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้คุณอยู่ในรายการ SunFes นะอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Dragon Ball Z Mini Warrior นะครับ หรือ Dragon Ball Z นั่นเอง แล้วแต่ที่จะเรียกถนัดเลยนะครับ แต่ผมถนัด Z มากกว่านะครับ เป็นเกมต่อสู้นะครับ ใช่สิ Dragon Ball คงไม่ไม่มานั่งปลูกผักเลยครับ เอาเป็นว่าเรามาเลือกตัวกันเลยนะครับผมตัวก็จะมีอยู่ หก ตัวนะครับ ได้แก่โกคู พิโกโล ฟิเซอร์ ฟิซ่า ฟิซ่า แล้วก็เวจิโต คูริลิน แล้วก็เซลนะครับ เราจะเล่นตัวที่อ่าโหดๆที่ผมคิดว่าโหดที่สุดนะครับเบชิต้าไปเลยครับผม เบชิต้า เข้ามาแล้ว สู้กับ The Hulk The Hulk The Hulk บ้านพี่จะสิครับ เดี๋ยว เห็นภาพเกมกากๆงี้บอกก่อนเลยแม่งเล่นยากมากยากยากยากโอ้โหพิกโกโลตอนนี้ครับพิกโกโลแม่งจัดหนักครับจัดหนักจัดเต็มครับอ้าวแล้วทำไมกูไปค้างมนุษย์ ไปแล้วใครแล้วใครมันมาบินบนนั้นนั่นน่ะกูไม่ไหวที่จะทนกับมึงแล้วเอา แป๊บนึงกดมั่วเลยครับตอนนี้แม่งเอ้ย ยิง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 มึงกันเหรอมึงกันเหรอ เฮ้ยไปต่อยเอาแม่งฆ่าไว้ กันกาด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 ไว้ กัน ไอ้เยสเป็ดมึงให้โอกาสกูบ้าง ไม่ให้โอกาสกูเลย โอ้ยกูขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านแป๊บนึง ปล่อยแรง อือ โอ้ยมันปล่อยได้ไม่เยอะด้วย โอ้โหโดนแม่งต่อยจัดไปเออ เค โอ บอกแล้วแม่งโคตรยากครับไม่มีทางที่จะจัดการแม่งได้เลย เบชิต้าไม่ได้เอาตัวโหดเลยแล้วกัน โกคู เงากล <laughs> ไปอ้าวแม่งสู้ตัวใหม่ดีกว่ามาเลยฟิซ่า ฟิเซอร์นะครับผม มาข้าจะชนะแกให้ได้ Ready Fight อืมอืมอืม อืม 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 โอ้โหอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นเราค่อยคุยค่อยๆพูดค่อยๆจา ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน โอ้โห ยังกับจิ้งเหลน บินบินไปดิวะอ้าว ตั้งการรอก่อน อะไรเนี่ย ทำให้กูขนลุกเหรอโอ้โหโหดตัวตอนนี้โหดมากแม่งพิกเซล <laughs> พิกเซลนี่ตีกันเลย นะครับโอ้โหตอนนี้ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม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  ปล่อยลำแสง ลำแสงปล่อยไม่ได้วะ มึงจะชาร์จอะไร ชาร์จอะไร ฮะ ตอนนี้แบตยังไม่หมด มึงจะชาร์จทำไม แบตยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ มึงจะชาร์จทำพระแสงเลเซอร์อะไร อ้าว ก็เอา <laughs> เอากันอีกแล้วครับ หืม มึงจะชาร์จทำไม โอ้โห ตอนนี้คีย์บอร์ดนี่ลั่นมากเลยครับ อืมอืมรับไป อืมอืมทำไมภาพออก slow ครับ แม่งโดนท่าไม่ตายครับ slow life เลย อ่า กูไม่สู้แล้ว เมื่อแต่โกโงกุลก็ยังสู้มันไม่ได้ครับ โอ้โห ตัวสุดท้ายแล้วครับ เอาเป็นตัวนี้เลย ผมคิดว่าโหดที่สุดแล้ว ไอเซลครับ ขอจุมจัดการแก เอ้า <laughs> โอ้โห เซลเจอเซล ให้ตายเถอะ แล้วเซลหนึ่งไม่ออกสีแดงๆ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ทำให้กูรู้นะว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมนะ อืมอืมอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นเซล ใจเย็น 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 เราก็เป็นเซลเหมือนกันนะ เราก็ใจเย็นกันหน่อยก็ได้ เราก็ใจเย็นกันหน่อยก็ได้ โอ้โห แม่งตีกันแล้ว ตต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 อือหือโอ้ย เอ๊ะ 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 อืมอืมใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นๆอย่าใจร้อนกัน โลกนี้มันร้อน กูรู้ว่าโลกมันร้อน อืมกูรู้ว่าโลกมันร้อน มึงก็ควรใจเย็นหน่อย กูไม่ไหวแล้ว อ้าว <laughs> มีการ stun นิดหนึ่งนะครับ แม่งยังไม่ใช้ skill stun แล้วเออเออขี้จะแตก อ่ะ รับไป อือหือรับไป อ้าว เฮ้ย กูไม่กูกูไม่เคยชนะเลยอ่ะ มึงให้กูชนะบ้างก็ได้กู กูไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เอาไปเลย เอาถ้วยไปเลย เอาไป ไม่เล่นแล้ว